สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญเต่านะครับ ของหลวงปู่แผ้วนะครับปาวโลนะ อ่าเหรียญเต่านี้เป็น ลงยาส้มนะครับ แล้วก็มีกระไหลทอง นี่ครับ แล้วก็ตอกโค้ดด้วย เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าโค้ดเนี่ยตอกก่อนที่จะไปทำกระไหลแล้วก็ลงยานะครับ เนี่ยครับ อ่า โค้ดก็เลย เห็นไหมครับยานี่ก็จะลงไปในโค้ดด้วยนะครับ เนื่องจากน่าจะตอกก่อนแล้วค่อยไปลงยานะครับ ไม่ลงยาแล้วค่อยตอก อ่า เราก็ดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นยันเต่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับ อ่า เราก็มาดูกันนะ ในส่วนของ อ่ากะยาเนี่ยก็เป็นยาสีส้มเห็นไหมครับ มันจะใสๆเลยเห็นไหม ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พิจารณาได้นะครับ แต่พระของหลวงปู่แผ้วเนี่ย จะเป็นพระยุคใหม่แล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ กรรมวิธีการแบบใหม่ในการดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลงยานะครับ เห็นไหมแต่ก็ลงยาค่อนข้างดีนะครับ เนียนเลยนะครับ อ่าเราก็ดูยานะครับ ดูสีนะ แล้วก็เป็นกระไหลทองด้วยนะครับ เต่ารุ่นนี้ อ่า ก็น่าเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ นี่ครับเราก็ดูความคมชัดได้นะครับ เพราะเป็นพระเหรียญเกิดจากการปั๊มตัด เราก็ ดูรายละเอียดโดยรวมแต่อาศัยความคมชัดเป็นหลักนะครับ อ่าพระรุ่นต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ย ก็สมควรที่จะต้องดูความคมชัดเป็นอันดับต้นๆนะครับ จากการที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ เราก็แต่เราก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยธรรมชาติต่างๆนะครับ พิมพ์ทรงพระ อ่า แล้วเราก็ต้องรู้นะครับว่าพระ สร้างประมาณพศอะไรนะครับ อย่างเช่นพระของหลวงปู่แผ้วเนี่ย ก็น่าจะสร้างราวปีสี่ควาถึงห้าควาประมาณนี้ แล้วก็หกควานะครับ อ่า เราก็รู้ ช่วงอายุของพระนะครับ เราก็จะดูธรรมชาติได้ด้วย และก็ดูกรรมวิธีการสร้างได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตอก ถ้าเราดูว่าเป็นโค้ดตอกแล้วเราจำโค้ดแม่นก็เป็นอีกวิธีนะครับ ที่แยกแท้เก๊ได้ ครับ เนี่ยเต้าเนี่ยหัวเต้าเนี่ยคมเลย หน้าหลวงปู่นี่คมชัด ก็ตัวตัดเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นตัดขาดครึ่งใบเห็นไหมครับ ยุค ปีเนี้ยมันก็มีนะครับ ตัดขาดครึ่งใบเนี่ย แต่ว่า อ่ามันก็จะไม่เหมือนกันนะเนี่ยครับก็เป็นตัดขาดครึ่งใบใบของพระยุคนี้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็มีแบบตัดขาดครึ่งใบด้วยนะครับ เราก็จำไปนะครับว่า ตัวตัดของ รุ่นเต้ารุ่นนี้นะครับ เป็นตัดขาดครึ่งใบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ยความแต่ความคมชัดเนี่ยคมมากนะครับพระยุคใหม่เห็นไหมครับ ความคมเนี่ยคมเลยครับ เส้น อ่าตัวยันตัวอักษรต่างๆในคมชัดนะครับเห็นไหมครับตั้งเป็นแท่ง ก็เป็นพระ ที่อีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมว่าปั๊มได้คมชัดแหละเห็นไหมครับ อ่าคมชัดนะครับไม่เบลอนะครับไม่ตื้น อืมเนี่ยครับ ก็ ต้องดูให้คมๆแล้วก็ชัดๆนะครับเห็นไหมครับนี่ก็เราก็มาดูพิมพ์กันด้วยนะเห็นไหมครับว่าพิมพ์ก็ประมาณนี้นะครับ พระเต่าของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดเนี่ยคมเลยนะครับยันต่างๆนี่ครับ อ่า เพื่อนๆก็ศึกษากันนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่าเราก็จะอัปเดตคลิปใหม่ให้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับความคมชัดของหน้าของหลวงปู่ นี่ครับ อืมโค้ดเนี่ยคมเห็นไหมครับเป็นโค้ดตอกนะครับ อ่า เนี่ยครับเนี่ยครับยาเคลือบเนี่ยเนียนนะครับลงยาได้ดีมากนะครับ อ่าเราก็ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับลักษณะไหนเราดูบ่อยๆเราก็จะจดจำพระรุ่นนั้นรุ่นต่างๆได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แต่ผมก็ยังบอกได้เลยนะครับว่าความคมชัดเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับพระเก๊เนี่ยทอดเหมือนนะครับแต่ความคมชัดได้ไม่เท่านะ อ่ะเราก็ มาศึกษาความคมชัดว่าคมประมาณไหนครับของพระรุ่นต่างๆก็สามารถดูได้ที่ช่องของผมเลยนะครับ พระรุ่นต่างๆก็ได้ทำไว้มากมายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเลือกดูได้เลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับพระของหลวงปู่แผ้วปวโรนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามกันลาไปก่อนครับ